สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SPM Supermax บำรุงร่างกายท่านชาย เติมเต็มความสุข เติมความเป็นชายอีกครั้ง ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้ชายทุกคน โปรโมชั่นสุดพิเศษ ไซส์ S 1 กระปุก 30 แคปซูล ปกติ 1,500 บาท พิเศษเพียง 1,200 บาท แถมฟรี ขนาดพกพา 4 แคปซูล 1 แผง ไซส์ L 1 กระปุก 60 แคปซูล ปกติ 2,400 บาท พิเศษเพียง 2,100 บาท แถมฟรีขนาดพกพา 4 แคปซูล 3 แผง จัดเต็มไปกับไซส์ L 2 กระปุก 120 แคปซูล ปกติ 4,800 บาท พิเศษเพียง 4,200 บาท แถมฟรีขนาดพกพา 4 แคปซูล 6 แผง โทร 0880478999 ย้ำ 0880478999 บิวกิ้นชายหนุ่มผู้เปล่งประกาย บิวกิ้นพุฒิพงศ์ อัศรัตนกุล นักแสดงดาวรุ่งวัย 22 ปี ที่ครบครัน เพียบพร้อมด้วยความสามารถที่ครบเครื่อง และได้รับความรักอย่างมากมายในวันนี้ เขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการเป็นนักแสดงฝึกหัดในสังกัดหน้าดาวบางกอก นอกจากจะตั้งใจในเรื่องการเรียนที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมแล้ว เขาก็ใช้เวลาในช่วงนั้นควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ เพื่อมุ่งเส้นทางที่เขาจะได้พิสูจน์ความสามารถ และมอบความสนุกสุขสันต์ให้ผู้คนมากมายผ่านผลงานครับ บิวกิ้นฝึกปรือความสามารถในด้านต่างๆ และได้รับโอกาสให้ชิมลางที่หลากหลายในวงการบันเทิง อาทิ มิวสิกวิดีโอ โฆษณา เดินแบบ ถ่ายแบบ และพิธีกรร่วมในรายการเที่ยวมั่วซั่ว ก่อนจะลงสนามในซีรีส์ Priest เสียงเรียกวิญญาณ One Year 365 วัน บ้านฉันบ้านเธอ รวมไปถึงรับบทนักแสดงสมทบในภาพยนตร์ น้องพี่ที่รัก ก็ทำให้หลายๆ คนเริ่มจดจำเขาได้ครับ และบทบาทที่ส่งให้บิวกิ้นฉายแววนักแสดงที่น่าจับตามองก็คือ การรับบทในซีรีส์ My Ambulance รักฉุดใจในฉุกเฉิน เคียงคู่กับพีพีกฤษฏ์เพื่อนคนสำคัญที่เดินมาด้วยกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้น โดยบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าพีพีเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาอีกด้วยครับ และฝีไม้ลายมือการแสดงในฐานะน้องใหม่ของทั้งคู่นั้นเจิดจรัสเป็นอย่างยิ่ง ส่งให้บิวกิ้นและพีพีได้รับคำชมและการตอบรับจากแฟนๆได้อย่างอบอุ่น ทั้งนี้บิวกิ้นก็ยังเปล่งประกายในฐานะศิลปินกับการร้องเพลง You Are My Everything ซึ่งประกอบซีรีส์ในเรื่องนี้ และน้ำเสียงที่อบอุ่นของเขามัดใจผู้ชมซีรีส์และผู้ฟังเพลงนี้ได้เป็นอย่างดีครับ เมื่อเกิดกระแสคู่จิ้นบิวกิ้นพีพีขึ้นมาทางต้นสังกัดอย่างนาดาวบางกอกก็ตอบรับความรักจากแฟนๆด้วยการสานต่อความน่ารักของบิวกิ้นพีพีไปสู่ BKPP Project ซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีที่สร้างความดีใจให้กับแฟนๆของพวกเขาได้เป็นอย่างมากพร้อมตั้งตารอที่จะรับชมผลงานการเป็นนักแสดงนำครั้งแรกของบิวกิ้นและพีพีจนถึงวันที่ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอได้ on air นั้นก็กลายเป็น Talk of the Town ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม Twitter ที่มีแฮชแท็กติดเทรนด์ในอันดับหนึ่งทุกครั้งที่ซีรีส์ on air ครับและผลของการทุ่มเททำให้งานแสดงที่เขารักก็ประสบความสำเร็จเพราะนอกจากจะได้รับคำชื่นชมและกำลังใจอย่างล้นหลามแล้วบิวกิ้นก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายในเวทีต่างๆจากฝีมือการแสดงของเขาที่ได้รับการยอมรับจากคนมากมายในฐานะนักแสดงครับเมื่อแปลรักฉันด้วยใจเธอซึ่งเป็นเรื่องราวช่วงชีวิตวัยมัธยมประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงแล้วก็มีการต่อยอดไปสู่ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ที่เป็นเรื่องราวในวัยมหาวิทยาลัยและวัยทำงานเป็นการส่งท้ายโปรเจกต์นอกจากนี้ในส่วนของงานเพลงบิวกิ้นก็พัฒนาศักยภาพและพิสูจน์ความสามารถในการเป็นศิลปินของเขามาอย่างต่อเนื่องในสังกัดนาดาวมิวสิกพร้อมส่งผลงานเพลงมากมายมาสร้างสีสันเติมเต็มความสุขให้กับแฟนๆและผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นกอดในใจ แปลไม่ออกไอไม่โอเก็บไว้ตลอดไป รวมถึงเพลง cover ในโปรเจกต์ต่างๆซึ่งในทุกบทบาทบิวกิ้นถ่ายทอดน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ผสานเข้ากับดนตรีแนวเพลงในสไตล์ต่างๆได้อย่างลงตัวและเข้าถึงหัวใจให้ผู้ฟังดื่มด่ำกับความสุขจากเสียงเพลงดั่งต้องมนต์ครับในส่วนของความฮอตในด้านอื่นๆต้องบอกว่าบิวกิ้นไม่มีแผ่วเลยครับเขาได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ต่างๆให้เป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ไม่ขาดสายนอกจากนี้บิวกิ้นยังมีความสามารถด้านธุรกิจอีกด้วยโดยล่าสุดใช้ความรู้ที่เรียนมาประสานความสนใจเรื่องธุรกิจและการบริหารนำมาสร้างแบรนด์ธุรกิจน้องใหม่อย่างวิตามินที่เป็นอาหารเสริมบำรุงสมองซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าจับตามองในฐานะนักธุรกิจอายุน้อยครับเราจะรับรู้ได้เสมอว่าบิวกิ้นเป็นคนที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเต็มที่ในทุกๆผลงานและทุกหน้าที่ดังครั้งหนึ่งบิวกิ้นได้เผยว่า goal ของเขาคือการทำในสิ่งที่ต้องทำและเมื่อเวลาผ่านไปหากเขามองย้อนกลับไปแล้วรู้ว่าตัวเขาได้ทำมันอย่างเต็มที่นั่นก็คือสิ่งที่เขาพอใจแล้วและนี่คือบิวกิ้นพุฒิพงศ์ชายหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเปล่งประกายในหัวใจของแฟนๆครับ